วันนี้ครับคุณพ่อของคุณเอ๋ปารีณาแล้วก็พี่ชายที่เคยลงสมัครในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปเชียร์คุณพิธาที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ โดยพี่ชายเนี่ยก็บอกนะครับว่าได้ลงสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยณปัจจุบันไม่ได้มีศัตรูกับใคร แล้ววันนี้ทางคุณทวีก็ได้บอกอีกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีใจมากๆล่าสุดครับคุณเอ๋ปารีณาได้โพสต์ว่า #ทวีไปเชียร์พิธา วันนี้นักข่าวหลายท่านโทรมาถามเรื่องคุณพ่อไปให้กำลังใจคุณทิมพิธา ว่ามันแปลกเหลือเกินจึงขออนุญาตชี้แจงว่าไม่มีความแปลกอะไรทั้งนั้นถ้าเปรียบเทียบกับการที่พลเอกประยุทธ์สนับสนุนเพื่อไทยเป็นรัฐบาล และขอชี้แจงว่าปารีณาไม่ไปพรรคไหนทั้งนั้นพอเลิกการเมืองแล้วค่ะ แฮชแท็กเป็นกลาง แฮชแท็กเป็นตัวเอง แรง แรงมาก แต่ก็จริง แรงมากแต่ก็จริง